เนี่ย PCX ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวมาดู ลูกค้าบอกว่าปั๊มติ๊กเสีย เราจะมาลองสตาร์ทดูว่าอาการเป็นไง เครื่องหมุนแต่สตาร์ทไม่ติด เครื่องหมุนแต่สตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวเรามาทำการแกะ แกะไฟเบอร์ก่อน เดี๋ยวเราจะแกะเบาะตัวนี้ออกก่อน ต้องถอดทั้งชุด ถอดน็อตสองตัวตรงนี้ก่อน อันดับแรกเราต้องเช็คหัวเทียนก่อน เราจะเช็คหัวเทียนก่อนว่ามันมีไฟผ่านหัวเทียนไหม แล้วเราค่อยไปเช็คปั๊มติ๊ก พอดีลูกค้าบอกว่า มันเหมือน เหมือนปั๊มติ๊กเสีย เดี๋ยวเรามา แกะไฟเบอร์ก่อน แกะน็อตตรงนี้ มันจะเห็นน็อตแค่สี่ตัว เดี๋ยวเราจะแกะข้างนี้ PCX จะแกะยากหน่อยนะ แกะน็อตตัวนั้นเสร็จ งัดตรงนี้ครับ งัดตรงนี้ โอเค งัดขึ้น ติดล็อกตรงนี้ แล้วเราก็จะมาเช็คไฟนะครับในหัวเทียน เทียนอยู่ฝั่งขวาไฟมี โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คแรงดันเอานิ้วไปอุด
นะตั้งทริป หมดโอ้ยปล่อยปล่อย
ตัวหน้าตา
รถกระเรื่องกัดซับ โอ้แต่เนาะ
ตีนี่ตูไงเนี่ย
ตรงนี้
มา โอเค แรงดันเยอะครับ
น้ำไม่พลิกเว้ย
บ้าน
จำมาแล้วบ้าน
เดี๋ยวเราจะมาถอด ถอดสายปั๊มติ๊กดู นี่ เราใช้อุปกรณ์วัดแรงดัน ปั๊มติ๊ก นี่นะครับไขควงแบน แกะตรงนี้ ยกขึ้นแย่ไปยกขึ้นโอ้ยหลุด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  แกะเบาๆอันนี้ช่างแรงเยอะไปนิดนึง หลุด ถอดตรงนี้ออก โยกถอยหลัง โอเค โยกถอยหลัง เอาปลายของตัววัดแรงดันแย่เข้าไป หัวฉีด กดไป ฝั่งนี้ ใส่ข้างหนึ่ง โอเค โอ้ปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กไม่เสียนะปั๊มติ๊กใช้ได้อยู่ ปั๊มติ๊กไม่เสีย แรงดันมีเดี๋ยวเราเราลองลองลองเปลี่ยนหัวเทียน หัวเทียนน่าจะบอด เราเราเปลี่ยนหัวเทียนดู เครื่องดูมันมีควันออก ครับตอนนี้ก็ดึกแล้วก็จะมาถอดเครื่องมือ เนี่ยรถ พี ซี เอ็กซ์ หาการปั๊มติ๊กก็หาไม่เจอ ปั๊มติ๊กไม่ได้เสียนะครับ อาการพอถอดน้ำมัน ล้างถัง ถอดถังล้าง เช็คปั๊มติ๊ก เอนะครับน้ำมันที่ได้ อันนี้ยังไม่เคยทำ
อันนี้น้ำมันที่ถ่าย
อันนี้ดำนะครับน้ำมัน
อันนี้
เราจะแบบตั้ง mark ดู ใน mark mark ของ พี ซี เอ็กซ์ มันจะมีเว้าตรงนี้ ตรงติ่งตรงนี้ ดูอาการ โซ่เราลิ้น มันจะเบี้ยวนะครับ มันจะเบี้ยว ยังไม่ตรงยังไม่ตรงตรงนี้ คล้ายๆโซ่เราลิ้นหย่อน หย่อนแล้วมันสตาร์ทไม่ติด ผิดมาก นี่มันเบี้ยวตรงนี้มันเบี้ยวไปทางโน้น โอเคเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกัน เดี๋ยวเราจะถอดลูกสูบดูด้วย ว่าแหวนลูกสูบมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาถอดกันก่อนนะครับ แล้วเราก็ถอดฝาสูบเรียบร้อยแล้วนี่เสือสูบดู
บอกว้องนะครับ
เอานิ้ว นี่ครับดูครับโยกโยกขึ้นโยกลงยกขึ้นยกลง
หลวมมากครับหลวมมาก
ยกขึ้นยกลงได้
หลวมมากครับ
อาการนี้น่าจะน้ำมันเครื่องแห้ง
ใช่ครับ
ไม่งั้นก็
หลวงครับ
เอาเดี๋ยวเรามาดึงฟรุตเรามาลุ้นกันสิ
ลุ้นกันครับจัดไปครับวัยรุ่น
โอเคครับจัดไปไม่โอ้ย
โอ้ยวัยรุ่น โอ้ย
โอ้โหน่านครับพอแต่รถสตาร์ทไม่ติดครับแหวนไม่มีเลย
นั่นครับ ครับ แหวนไม่มีเลย
แหวนเกลี้ยงเลยแม่สตาร์ททั้งวันก็ไม่ติดรถ
โอ้ย แหวนไม่มี
แหวนไม่มีเลย
ว้าวสุดยอด้
โอ ย
โอ้โห
เอามาดูลูกสูบเป็นรอยไหม
ลอย
โอ้โหไม่เหลือลูกสูบ
ไม่เหลือ
พี่อันนี้เสื้อ อันนี้เสื้อสูบ
ก็นั่นไงก็
พี่บอกลูกสูบได้ไง
ก็ก็มันเป็นรอยพูดผิดนิดนึง เสื้อเป็นรอยนี่ครับนี่ไอ้ดำๆน่ะ
พี่
ดูครับ
ฝาเป็นรอยอ่ะ
ดำๆนี่ครับนี่รอย
ฝาเป็นรอย
ฝาฝาไม่รอย
ฝาเขม่าเต็มเลยครับนี่
อืมนี่ไง
ลูกสูบไม่มีแหวน
รถอาการรถน็อกไม่มีแรงอัดไม่มีแรงอัดครับนี่อย่างเงี้ยดูเละ
ได้ครับทำจากช่างไหนมาครับ
อุ้มได้เสียชามาไหม
ไม่ได้มา
เขาไม่ได้ทำจากช่างไหนหรอกอันนี้อันนั้นน่าจะเดิม
สน สนใจกับช่างเชียนได้นะครับ
เดิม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 นี่ครับอันนี้ลูกสูบ
ติดต่อช่างเชียนได้ครับช่างเชียนตัวแรง
ถ้าแหวนมันมีมันจะมันมันจะนูนนูนออกอันนี้มันไม่นูนสักนิดเลยพอแต่รถสตาร์ทไม่ติดนะคอยคอยคอย
คอยคอยคอย
โอเคครับผม
อันนี้ช่างเชียนครับโอเคครับจัดไปครับ
เดี๋ยวเราจะแจ้งลูกค้าว่า
ลูกเป็นรอยว่าแล้วครับ
ฮะ
แหวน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 ไม่ได้ตายแหวนไม่ตายลูกสูบแหวนหมด
แหวนมุดนะครับ
นี่แหวนหมดครับแหวนหมด
ใช่ครับโอ้โห
เยี่ยมไต่คันนี้ด้วย
น่าจะอาการน้ำมันเครื่องแห้งนะ
คันนี้ตั้งวาว
อันนั้นแหละ ไม่ได้ทำอะไร
ให้ตั้งวาว
โอ้ ย อู่นี่มีรถซิ่งด้วย อู่นี่อันนี้สิเดชงเชง
คงไก่คงไก่
ชรองแชง
พี่เลยมัน
อันนี้ชรองแชง อันนี้มาลองมาแรง อันนี้มาลองมาแรงอันนี้ชงเชงอันนี้มาลองมาแรง ช่างช่างรถสตาร์ททำไมไม่ติด
เช็ค เช็คก่อน
ทำไมไม่ใช้ไดเกียวล่ะช่าง
ตัดติดง่าย
ทางติดง่าย โอเคครับรถนี้เดี๋ยวเราจะแจ้งลูกค้าแม่พอแต่เราสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด
ใช่ครับ
เช็คล้างน้ำมันเครื่องอะไรก็เรียบร้อย แต่ลูกค้าเขา เจาะจงไปที่ปั๊มติ๊กแต่นี่เราเลยแกะออกมารู้เลยครับสาเหตุ
แหวนไม่มีครับ
แหวนไม่มีครับแหวนไม่มีแหวนไม่เหลือเลย
แหวนจุ่มผม
แหวนไม่ตายนะแต่แหวนไม่เหลือมันไม่เหลือเลยเห็นไหมแหวนไม่เหลือเลย
แหวนจุ่ม
หวานหมูครับหวานหมู
แหวนหมด
แหวนจุ่มครับ
แหวนจมเกลี้ยงเลย
ราคานี้ห้าหมื่นครับผม
โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบเดี๋ยวเราไปติดต่อ
แหวนจุ่มครับ
ลูกค้าก่อน